สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัว ครัวอีนางทิพย์ครับผม มื้อนี้ผู้ใดนี่ ลิง โอ้ย หัวคือหยองแท้ลูก มื้อนี้มาตามนัดครับพี่น้อง พาอีหมามีมาตามนัด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงบาลนะครับ ผู้ใดมานำหัวหยองหยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆ จ้า จ้า เออ พู้นหมามี หมามีก็หิวบัดนี้ เพิ่นหิว อันนี้นั่งท่า หัวแบบหนอง หัวหนอง
ถึงยังมาเมนบ่ ยังไม่กินข้าวเช้า
หิว ทีมงานผู้อยู่ทางหลัง มื้อนี้ก็มาตามนัดคือเก่า ตามนัด จักวีคเรานี่
อืม
40
อ๋อ
30ใด
40จั่งใด40ก็คลอดแล้ว น่าจะ32 31 32
31 32 วีค เดี๋ยวสิพามาเบิ่งความคืบหน้าอีกคือเก่า ว่าสิเป็นจั่งใด หนูลินก็มาให้กำลังใจ
มาดูน้อง มาดูน้องใช่ไหมคะ
บุ้ย เล็บคือโพดแท้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เล็บคือดำแท้อีหล่า หือ แม่ท้องก็นั่งกินน้ำ ห่างหายไป2-3 มื้อ ยุ่งพี่น้อง เราขายสินค้าอยู่ร้าน ได้สินค้ามาใหม่มาขาย ให้พี่โอ๊ตเปิดร้านนะครับ
กิจการของพี่โอ๊ตไม่ใช่ของ
กิจการของพี่โอ๊ต
แทนที่สิใหญ่ขึ้น
ย้ายหม้องพี่น้อง
แทนที่สิใหญ่
ย้ายหม้อง มาใกล้หมอกว่าเก่า
รอคุณหมอเรียก
อันนี้ท่าคุณหมอเอิ้น
รอคุณหมอเรียกค่ะ
เป็นไงอาการ
มันลูกดิ้น ดิ้นดีค่ะตอน
ยินดี
หิวข้าวมาได้บุ เพราะว่ากินขนมปังไปก่อนนะลืมเอายามาพร้อม
อืม อืม
ยาตอนเช้าไม่ได้กินเลย
เม็ดสุดท้าย
ใช่สุดท้าย วันนี้ก็2 อาทิตย์นัดครั้งเนาะ
2 อาทิตย์นัดเทื่อ ก็สิได้เห็นดู๋กว่าเก่าเดะเนาะ
ใช่แล้วใกล้จะคลอดน่าจะเดือนสุดท้ายน่าจะอาทิตย์ละครั้ง
อืม
กินดีคักพาย่างเป็นตะคริว2-3มื้อติดกันละ เป็นตะคริวที่ขา วันแรกอะเป็นที่น่องวันสองอะเป็นที่เข่า
อืม
วันสามนี่อยู่ข้างแข้งเลยมื้อเช้านี้
อืม
น่าสิลุกไหม
เป็นปกติของแม่ท้องบ่
ใช่เขาบอกว่าเป็นปกติเนาะแม่ เป็นตะคริวอยู่ขานี่เป็นปกติของคนท้องบ่ มันก็เป็นเนาะ อืมจนแบบ ปวดขา
อืม
รู้สึกว่าเป็นแบบเป็นนี่เป็นอยู่นี่ได้หมดนี่
เป็นอยู่ข้างแข้ง
อยู่ข้างแข้งปกติอะถ้าเป็นอยู่น่องอะเราสิแบบงอขาจั่งซี้ได้แม่นบ่
บีแข้ง อืม
แต่อันเนี้ยเวลาเป็นอยู่ตรงเข่าแล้วก็ตรงข้างอะ บ่รู้สิเฮ็ดทรงใด ต้องท่าทำใจท่าให้มันคลาย
อืม อืมพู้นลางพู้นก็เล่นของเล่นอยู่พู้น
อืม น้องลินน้องลินใหญ่เป็นสาวแล้วเด้พี่น้อง
อืม
อืม
แข้วเต็มปากแล้ว
เขามีแต่แผลเพิ่นย่างเล่น
อืม
อืมวันนี้มาดูน้อง เห็นแบบพี่เพิ่นนั่น สตาร์ทรถแนวเพิ่นมักเลาะ
อืมซี้ใส่
อืมก็เลยอยากมานำ
อืม เตะเชะอยู่บัดนี้
อืม
หัวหนองๆซะล่ะ
อืมหัวหยองเพราะบ่ได้มัดผมซ้ำ
อืม
อืม
ย้ายหม้องซื่อซื่อพี่น้องว่างหั้นนี้นั่งอยู่ทางนอกบัดนี้ย้ายเข้ามารออีกหม้องหนึ่งทางใน
รอคุณหมอ ห้องคุณหมออยู่ตรงนี้
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งจักหน่อยนำกัน
อืม ไป
หมอเรียกแล้ว
ดูนะ
ไปไปไป
อย่างเดิมอะ
เขาเป็นบน ปึ๊บศีรษะลงข้างล่างใช่ไหมครับนี่คือศีรษะ จ้าเนี่ยเห็นไหมเห็นหัวกลมๆมา จ้า ศีรษะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้คอเด็ก ไม่มีสายสะดือมาพันคอนะหมอดูแล้วก็ไม่ โล่ง ถ้าเห็นข้างบนนี้ตรงนี้เป็นรกนะเนี่ยรก นี่คอใช่ไหม ศีรษะนะ จ้า หัววัดศีรษะ วัดศีรษะได้34 สัปดาห์ 8.43 เซนติเมตร เส้นรอบวงศีรษะ เซนรอบวงศีรษะได้32โอเคจ้ะ ดูหน้าเห็นไหม หน้าไม่เห็นแล้วนะ พอเอาอะไรมาบังมาปิดนะเนี่ย ปิดหมดละเพราะฉะนั้นมันนี้ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นอะไรแล้ว ปริมาณน้ำคร่ำดีอยู่ เนี่ยน้ำคร่ำเยอะเห็นไหมดำๆเยอะอย่างนี้ก็คือน้ำคร่ำเยอะ น้ำคร่ำเยอะนี่ก็คือดีนะครับ แต่ว่าต้องไม่เยอะเกิน แต่น้ำคร่ำแห้งช่วงนี้ไม่ได้ ไม่เห็นแก้มไม่เห็น
อืมหันหน้าหนี
นี่จมูก นี่ลูกตา นี่จมูกตอนนี้เขาเอาอะไรเนี่ยมาปิดเต็มไปหมดเนี่ย
อืม
<laughs> ระยองระยางนี่ตรงนี้เห็นปลายจมูกกับปาก เนี่ยจมูกนี่ริมฝีปากบนนี่แก้ม คือเขาเอามือเนี่ยดูดีๆเห็นมือไหม
อืม
มือมาปิดอยู่ตรงเนี้ย
ปิดหน้าตัว
ตรงนี้คือจมูกปาก
สิดูดต่อ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
ดูดเนี่ย
แต่หมอไม่แน่ใจว่า 3D อาจจะดูได้หรือเปล่า ปึ๊บ 3D อาจจะดูลางๆได้ถ้าเราทะลุเข้าไป
อืม
ดูไม่ออก ดูไม่ออกแยกไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่ได้ ดูไม่ได้ปาก เอามือมาขวาง
อืม อืมฟังหน้า
ตรงนี้เป็นเหมือนเราตัดท้องของกว่างอะเนี่ยมาดู เนี่ย ตรงนี้เป็นไตนะเนี่ย
อืม
นี่อันนี้เป็นเส้นเลือดแดงใหญ่เป็นจุดๆอยู่ มีซี่โครงปอด ก็มีตับในนี้กระเพาะอาหารนี่กระเพาะอาหารใช่ไหมอันนี้กระเพาะปัสสาวะ
อืม
มีน้ำปัสสาวะโป่ง นี่คือช่องหัวใจกับปอดสองข้าง
อืม
ชีพจรก็แรงดีอยู่นะ ดูสม่ำเสมอดี 136 พุงตัดขวาง หมอกดไม่เจ็บนะ มีพุงเขา เห็นแล้วอ๋อ ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่พุงมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้พุงตัดขวางได้32โตดีเพราะตอนนี้เราน่าจะ32ตรงนี้ก็จะมาเห็น ข้อศอกสองข้างและเห็นขาเห็นเข่า เห็นช่อง อวัยวะเพศก็เห็นนะเนี่ยเห็นเป็นแคมสองแคมเห็นปะ เนี่ย นี่นะ ลูกสาวรู้แล้วปะโอเคปะ
อืม
โป๊นิดนึง โป๊แต่เด็ก
รักษา รู้แต่เด็ก
เราไปถ่ายยังไม่ได้นะเนี่ย อนาคตเขาอาจจะฟ้องเราได้ <laughs> เดี๋ยวเขากลับมาฟ้องคุณหมอ อ่ะคุณเล่น
อนาคตอาจจะไม่ใส่อะไรก็ได้
อันนี้กระดูกขาเดี๋ยวเอาใหม่ กระดูกขาได้31 week 4 day โอเค นี่กระดูกขา ก้นอยู่ข้างบน ปลายเท้าไปอยู่ไหนอะ ปลายเท้าอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่ส้นเท้านี่ส้นเท้า นี่ก็ส้นเท้า ปลายเท้าก็อยู่ด้วยกันเนี่ย นิ้วอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นเท้าอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมือ มืออยู่นี่ นี่มือเป็นนิ้วนิ้วนี่มือนะ สองมือ มาที่หัว หน้าไม่เห็น คอไม่มีสายสะดือ รกเกาะนะไอ้รกเกาะอยู่ข้างบน ข้างดีดีหมด เพิ่งคำนวณนะวันนี้คือ32สัปดาห์4วันใหญ่ขึ้นเพราะ2อาทิตย์ก่อนว่าได้30น้ำหนักก็เป็น 1,900 1978ใหญ่ขึ้นใช่ไหม กำหนดคลอดของเราที่เคยดูไว้วันที่15เดือน5อันนี้มันล่นขึ้นเป็นวันที่5เดือน5เพราะว่าเด็กลูกอ้วนดีบางทีมันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่อันนี้คือการพยากรณ์ที่ดีเพราะว่ากำหนดคลอดมันล่นขึ้นมันไม่ได้ล่นออกแต่ว่าเราอะ ทานอาหารอุดมสมบูรณ์เพียงพอ ไม่รู้ทานอะไร เรียบร้อยแล้วจ้ะ2 สัปดาห์เจอกัน มาลงได้
ครับผมขอบคุณครับ
สั่ง
วันนี้ดูไม่ค่อยออกเลย
เป็นไง
ดูออกไหม
ดูไม่ค่อยออก
เนาะ
มันไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
ดูไม่ค่อยเห็น
ไป
โอ้ย
วันนี้ทุกคนบอกดูไม่ค่อยออก เบิ่งบ่ค่อยออกอีหลีเลยพี่น้องมื้อนี้เอาหยังมาบังบุ ตอนนี้ก็นั่งรอรับยา พวกแคลเซียม พวกนี้ต่างๆนี่ล่ะหลังอาหาร ยาพร้อมอาหาร นี่ถ้าจะข้าวเดี๋ยวเราไปพ้อกันเทิงรถอีกพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขึ้นรถมาแล้วครับ ตอนนี้ ก็มาหาซื้อของประมาณหนึ่งแล้ว คุณแม่เพิ่นก็ง่วงจักหน่อยเมื่อย
มันฮ้อนแดด แดดฮ้อนฮ้อนคัก
ฮ้อนแดดแรงพี่น้อง ตอนนี้บ่
ฮ้อนจนเมื่อย
37องศาครับพี่น้อง แต่ว่า
ซื้อของเต็มเลยค่ะ
ตอนนี้มาถ่าเอาของในรถก็มีของที่ไปซื้อมาส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มาซื้อทางด้านเครื่องดื่มครับ
เราเครื่องดื่มอยู่
ครับผมมื้อนี้ก็ประทับใจ อีหล่าก็หนักขึ้นมาตั้งโลเก้า
ตอนแรกล่าสุดที่ไปหาคุณหมอเนาะมัน โล3แล้วทีนี้ทิพย์คิดในใจว่ามันต้องประมาณโล6รอบๆนี่แต่ว่าขึ้นโลเก้าพี่น้องแบบขึ้นเยอะมากเลย กับพี่น้องก็ได้ยินนำกันอยู่เนาะที่คุณหมอบอกว่า
หมอก็ยังว่า กินอะไรไม่รู้เพิ่นว่า
กินอะไรไม่รู้แบบอุดมสมบูรณ์ดีพอก็กินบ่ได้กินกินแต่ตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวหั่นล่ะพี่น้อง ก็ มื้อนี้มีโอกาสได้มาทักทายพี่น้องเพราะว่าออกจากร้านแล้วพี่น้องมันก็อยู่ในนี่เนาะก็เลยแบบคือพ้อพี่น้องตลอดแล้วแต่ว่าก็เลยแบบอยากถ่ายแต่ตอนอยู่ในร้านน่ะอยากถ่ายอยู่แล้วก็หนึ่งร้อนพร้อม
ออกจากร้าน
ร้อนแล้ว
จักหยังเป็นหยัง
หนหวย แล้วลูกค้าเยอะช่วงนี้เป็นไรไม่รู้พี่น้องคะลูกค้าหลายหลายแต่ว่า ลูกค้าที่อยู่ออมแอมที่เบิ่งนี่ก็มีอยู่เด้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาอุดหนุนเนาะ
เอา
นั่นแหละก็คือลูกค้าเยอะขึ้นแล้วก็ เรามีทำเพิ่มเติมเมนูก็คือเป็นพิซซ่า
ครับผม
พิซซ่าว่าจะถ่ายพี่น้องเบิ่งหั่นล่ะ บัดที่นี่มันยุ่งหลายยุ่งคักอีหลี ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพิซซ่าก็เป็นพิซซ่าแฟรนไชส์มาเดี๋ยวทิพย์จับเอง
เดี๋ยวขออนุญาต ไปทางนอกก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งนำเพิ่นเอาของขึ้นรถ
ไปเบิ่งเพราะว่า ของคนนะก็จะเอาของขึ้นรถละเพราะว่าซื้อแฟรนไชส์มานะคะแต่ธุรกิจนี้ไม่ใช่ของทิพย์นะคะ เดี๋ยวทิพย์แจ้งพี่น้องก่อนพิซซ่าให้อ้ายให้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเป็นคนลงทุนนะคะเพราะว่าตอนแรกน่ะก็คือมีคุยกันเพราะว่าพี่โอ๊ตน่ะไม่มีอะไรทำอยู่ที่บ้าน ถ้าจะเฮ็ดแบบธุรกิจใหญ่ไปเลยมันก็ต้องทาโดนก็เลยว่าเอาแบบง่ายๆสบายๆแบบไปซื้อแฟรนไชส์ดีกว่าเพราะว่าแฟรนไชส์มันก็อร่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ ถึงเราจะไม่ซื้อแฟรนไชส์เราทำอย่างอื่นมันก็คือเป็นการลงทุนเหมือนกันอย่างขายส้มตำเราก็ต้องไปตลาด มันก็ คือมันก็ซื้อของมาขายอยู่แล้วสินะพี่น้องคะแต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยคือเราสั่งเขาอะไรเงี้ยสั่งพวกแป้งพวกอะไรเขามา คือมันก็เป็นการซื้อคือเก่าแต่ว่ามันก็อาจจะได้แหละ มันก็ได้บ้าง แล้วแต่ถาดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คือโดยรวมแล้วน่ะก็คือขายได้แล้วก็ได้กำไรก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็ เฮ็ดเมนูขึ้นมาเพิ่ม ทิพย์ก็เฮ็ดเป็นพวกเฉาก๊วยนมสดนำ ตอนนี้ก็คือแบบ ใจที่บ่รู้เป็นหยังพี่น้องที่มีตั้งแต่อยากเฮ็ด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 ขายจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ ตอนนี้อากาศมันร้อนเนาะทิพย์ก็เลยอยากแบบหาอย่างที่แบบเย็นๆหวานฉ่ำกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ทิพย์ขายทุกอย่างก็คือสิ่งที่ทิพย์ชอบกิน ทิพย์จะมาขายอีหยังที่ทิพย์มักกินพี่น้องคะคือตำบักหุ่งแล้วก็กับข้าวเนี่ยอาหารตามสั่งเนี่ยก็คือว่าเราได้กินอยู่แล้วมักกินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างที่เรา อยู่ในร้านครบถ้วนพี่แนนจะรอคลอดปกติก็จะไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวทิพย์ก็ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าทิพย์ก็มักกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก็รู้เนาะ นั่นแหละโอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีเวลาก็เลยคิดฮอดพี่น้องอยากเว้าแหน่จักหน่อย ก็อยู่ในรถมันก็เย็นมันก็เลยแบบอากาศมันเย็นแล้วก็อารมณ์เราก็ดีด้วยอะไรเงี้ยถ้าอยู่ข้างนอกมันร้อนมันร้อนมากก็เลย บ่รู้ว่า สิไปจั่งใดคุยจั่งใดแล่นตำหน้าตำหลัง ถ่ายบ่ได้จังซี่นะพี่น้องคะมันบ่มีคนซอยพร้อมนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์คือเก่าขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องคะที่ว่าคือฮอดตลอดเวลาคือเก่าค่ะสิ่งไหนที่ถ่ายทำให้ดูได้ก็จะพยายามถ่ายให้นะคะก็บ่ได้ยิงบ่ได้หยังหรอกพี่น้องก็คือฮอดตลอดคือเก่าแต่ว่ามันถ่ายบ่ได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันยุ่งคักแน่ท้องโตแล้วก็ยังไปหาซื้อของทำได้เท่าที่ทำค่ะพี่น้องคะขอบคุณความเป็นห่วงที่พี่น้อง ส่งเข้ามานะคะแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทิพย์ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่ามากไปเบิ่งเพิ่นจัดของอยู่ค่ะพี่น้องคะไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทิพย์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ